คอลัมน์คันปาก งานเข้า บุกทลายโรงงานเถื่อนกันไม่หยุดสำหรับแม่ทัพกระทรวงอุตสาหกรรมอย่างรัฐมนตรีขิงเอกนัฏพร้อมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ไม่ว่าจะเรื่องสินค้าเถื่อน สินค้าไม่ได้มาตรฐานไร้มอก.ทุกประเภท รัฐมนตรีขิงสั่งจัดการทันที ไม่ให้มีเล็ดลอดมาถึงมือผู้อุปโภคบริโภค เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับประชาชน โดยมีทีมชุดตรวจการสุดซอยกระทรวงอุตสาหกรรมที่รัฐมนตรีขิงตั้งขึ้น เพื่อทำหน้าที่ตรวจติดตามจัดการโรงงานไร้มาตรฐานต่างๆทั่วไทยแบบเด็ดขาด ถอนรากถอนโคลน ไม่มียกเว้น ซึ่งล่าสุดชุดสุดซอย ได้ลงไปทลายโกดังสินค้าไร้คุณภาพไม่มีมอก.ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพบว่ามีการขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังด้วย นอกจากนี้รัฐมนตรีขิงยังสั่งขยายผลในทุกกรณีที่มีการตรวจจับให้สาวถึงต้นตอทุกเคส ซึ่งจากมาตรการที่เด็ดขาดของรัฐมนตรีขิง ที่เอาจริงจนทุกโรงงานต้องผวา ไม่รู้จะถูกเข้าสุ่มตรวจวันไหน แต่ทว่ามาตรการตรวจเข้มนี้ ก็ไปโดนเส้นกลุ่มภาคธุรกิจที่เสียประโยชน์เช่นกัน ทำเก้าอี้เจ้ากระทรวงถึงกับสะเทือนมาแล้ว เพราะกลุ่มภาคธุรกิจดังกล่าวลงขันตั้งค่าหัว 300 ล้านบาท เอารัฐมนตรีขิงออกจากเจ้ากระทรวงอุตสาหกรรมแบบไม่เกรงกลัว แต่รัฐมนตรีขิงก็ไม่กลัวเช่นกัน สั่งลุยงานต่อ ทลายและตรวจเข้มทุกโรงงานไร้มาตรฐานทั่วไทย ช่วงนี้งานของรัฐมนตรีขิงจึงแน่นเป็นพิเศษ ล่าสุดหลังเสร็จงานราชการ เจ้าตัวไปออกงานส่วนตัวพร้อมกับลอรี่พงพลยอดเมืองเจริญ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แต่ทว่าแม้จะเลิกงานแล้ว แต่ก็ยังมีงานเข้า เมื่อมีเอกสารด่วนจีของกระทรวงอุตสาหกรรมตามมาให้เซ็นถึงในงาน ทั้งเลขาลอรี่และรัฐมนตรีขิง ต้องเซ็นเอกสารด่วนทั้งคู่ จนถูกแซวว่าวันนี้จะเซ็นปิดโรงงานไหนอีก รัฐมนตรีขิงถึงกับหัวเราะพร้อมตอบเป็นในว่าอยากรู้ไหม ก่อนถูกแซวอีกด้วยว่าได้ข่าวค่าตัวท่านรัฐมนตรี 300 ล้านแล้ว เดี๋ยวเซ็นแล้วค่าตัวจะเพิ่มขึ้นอีกไหม เจ้าตัวตอบอย่างอารมณ์ดีว่าเพิ่มขึ้นทุกวัน ก่อนลุยเซ็นแฟ้มเอกสารไปหลายหน้าเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นยุคที่กระทรวงอุตสาหกรรมดุเดือดสุดๆ แต่เป็นความดุเดือดเรื่องการทำงาน ช่วงนี้ท่านรัฐมนตรีเลยมีงานเข้าตลอด ทั้งงานเข้าถูกตั้งค่าหัว และงานเข้าต้องเซ็นแฟ้มเอกสารแบบด่วนๆนี่แหละ